เคยมีคำถามกันไหมคะ เวลาที่เราวางเบิกขอบอไปแล้ว เราจะดูสถานะรายการขอบอจากตรงไหนได้บ้างนะ
แล้วผมจะรู้ได้ยังไงว่า ขอบอที่วางไป เงินเข้าผู้ขายแล้ว
หากคุณเคยมีคำถามเหล่านี้ งั้นวันนี้เราไปดูวิธีการตรวจสอบรายการขอบอกันค่ะ เมื่อต้องการตรวจสอบสถานะรายการขอบอ ให้เข้าไปที่รายงานแสดงเอกสารทางบัญชี ขั้นตอนแรก ไปที่กล่องระบบรายงานหน่วยงานภาครัฐ เลือกระบบบัญชีแยกประเภท เลือกรายงานแสดงเอกสารและบัญชี และเลือกรายงานแสดงเอกสารทางบัญชี กรอกเลขที่เอกสารรายการขอบอที่ต้องการตรวจสอบ กรอกปีบัญชี และกดแสดงรายงาน ระบบจะแสดงรายละเอียดของรายการขอบอดังกล่าว สามารถตรวจสอบว่าข้อมูลถูกต้องตรงกับที่บันทึกหรือไม่ กดปุ่มสภาพแวดล้อม และเลือกหัวข้อการเปลี่ยนแปลงเอกสาร กดปุ่มทุกการเปลี่ยนแปลง สังเกตที่ช่องคอลัมน์เก่าและช่องคอลัมน์ใหม่นะคะ ช่องคอลัมน์เก่า คือ สถานะการดำเนินงานเดิม ส่วนช่องคอลัมน์ใหม่ คือ สถานะการดำเนินงานใหม่ จากรายการบรรทัดแรกช่องคอลัมน์เก่า ขึ้นสถานะ0หมายถึงเจ้าหน้าที่การเงินดำเนินการบันทึกรายการขอเบิกเข้ามาในระบบเรียบร้อยแล้ว และช่องคอลัมน์ใหม่ขึ้นสถานะ A หมายถึงหัวหน้าฝ่ายการเงินดำเนินการอม.1 เรียบร้อยแล้ว รายการบรรทัดที่ 2 ขึ้นสถานะ B หมายถึงหัวหน้าส่วนราชการอม.2 เรียบร้อยแล้ว และรายการบรรทัดที่ 3 ขึ้นสถานะว่าง หมายถึงคลังจังหวัดได้อนุมัติรายการขอเบิกดังกล่าวเรียบร้อยแล้ว แต่หากขึ้นสถานะจาก B เป็น N หมายถึงมีการกลับรายการหรือคลังจังหวัดไม่อนุมัติรายการขอเบิก และหากรายการขอเบิกมีการหักล้างเรียบร้อยแล้ว จะมีสถานะรายการ PM ขึ้นมาดังรูป ซึ่งระบบจะแสดงรายละเอียดของวันเวลาที่หักล้างและเลขที่ของเอกสารหักล้างค่ะ ขั้นตอนต่อไป เมื่อต้องการตรวจสอบรายการขอเบิกดังกล่าว ว่าเงินโอนเข้าบัญชีหรือยัง ให้ดำเนินการเข้าไปที่รายงานขอเบิกตามวันที่สั่งโอนเงิน โดยเข้าไปที่ระบบรายงานหน่วยงานภาครัฐ และคลิกเข้าระบบเบิกจ่าย เลือกรายงานขอเบิกตามวันที่สั่งโอนเงิน กรอกเลขที่เอกสารขอบอที่ต้องการตรวจสอบ และกรอกวันที่ผ่านรายการของเอกสารดังกล่าว คลิกแสดงรายงาน ให้สังเกตที่ช่องคอลัมน์วันที่ไฟล์ หากมีวันที่ปรากฏแสดงว่ารายการขอเบิกดังกล่าว มีการโอนเงินเรียบร้อยแล้ว โดยวันที่โอนเงินคือวันที่เดียวกับวันที่ไฟล์ โดยเงื่อนไขของการโอนเงินเข้าบัญชี แบ่งเป็น2กรณี ได้แก่ กรณีจ่ายผ่านหน่วยงาน เงินเข้าบัญชีภายใน1วันทำการ สำหรับกรณีจ่ายตรงผู้ขาย ถ้าวงเงินไม่เกิน2ล้านบาท เงินเข้าบัญชีภายใน2วันทำการ และถ้าวงเงินเกิน2ล้านบาทขึ้นไป เงินเข้าบัญชีภายใน1วันทำการ สำหรับช่วงเวลาประมวลผลเบิกจ่าย จะแบ่งเป็น2รอบ ได้แก่ รอบที่1เวลา 11:30 นถึงบ่ายโมง และรอบที่2เวลา 3:30 นถึง 6:30 นดังนั้นจึงขอความร่วมมือหน่วยงานอม2ก่อนเวลาบ่าย 3 โมงของทุกวัน และห้ามกลับรายการในช่วงเวลาดังกล่าว
เยี่ยมไปเลยค่ะ ต่อไปนี้จะได้ตอบคำถามหัวหน้าได้สักที
ใช่ครับ ผมก็จะได้ตอบคำถามผู้ขายได้ว่าโอนเงินไปแล้วนะ ขอบคุณมากๆครับ
หากมีข้อสงสัย ติดต่อกลุ่มงานระบบการคลัง สำนักงานคลังจังหวัดชุมพรได้เลยค่ะ